พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยอย่างรุนแรง
ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ ไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป
ในพื้นที่อำเภอแม่สายและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
นานเท่าไรยังผูกกัน คืนที่มองไม่เห็นดาวหรือไม่มีดาวอยู่ตรงนั้น ความรักแท้ก็มี มันไม่เคยหายไป ที่คน